ขณะนี้ทางตำรวจยังไม่สามารถจับกุมผู้ต้องหาได้
อ้าวต้องการอะไรก็พูดมาสิว่าแต่นายเป็นผู้ต้องหาหรือเปล่านะจะบ้าเหรอฉันไม่ใช่ผู้ต้องหาซะหน่อยว่าแต่นายมีปืนหรือเปล่า แน่ใจนะว่านายไม่ใช่โจรน่ะ นี่ไงปืนราคาไม่แพงหรอก250 ยูโรเอ้าตกลงนี่เงินไม่ต้องทอน
อุ๊ยมากันพร้อมหน้าเลยอ่ะดีจังเลยนะ วันนี้ฉันทำการ์ดมาให้นิกด้วยนิกจะชอบหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่วันนี้ฉันตั้งใจจะบอกความในใจกับนิกนะหวังว่านิกคงจะรู้สึกเหมือนกับฉันนะ ว่าแล้วเราก็ไปหานิกดีกว่านี่นิก อ้าวลาล่ามาทำอะไรตรงนี้จ๊ะ อ้าว สีสมรเธอมานั่งตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่น่ะ ฉันนั่งตรงนี้ตั้งนานแล้วแหละว่าแต่เธอมาทำอะไรที่นี่ล่ะ อ้าวทุกคนอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเชียวนะ วันนี้น่ะฉันมีอะไรจะบอกกับพวกเราอ่ะ คือว่า สีสมร ฉัน
มีอะไรเหรอนิก
ฉันชอบเธอนะ เธอเป็นแฟนฉันได้ไหมอ่ะ อะไรกันอ่ะ นิก ทำไมนายพูดอย่างนั้นน่ะ
ได้สิเป็นแฟนกับนายก็ไม่ได้ผิดอะไรนี่
อะไรกันยีสีสมร ขอบคุณนะสีสมร ที่ยอมรับรักผมน่ะ
ไม่เป็นไรหรอกฉันก็รักเธอเหมือนกันน่ะนะ
ขอบคุณจากใจจริงเลยนะ เราเป็นเพื่อนกันมาก็นานแล้ว เอาเป็นว่า คบหาดูใจกันเป็นแฟนกันสัก1 ปี ฉันจะเอาพ่อกับแม่ไปสู่ขอเธอเลยแล้วกันนะ
ขอบคุณนะนิก
อะไรกัน นี่ถึงขั้นจะไปสู่ขอกันเลยเหรอเนี่ย นี่พวกเธอสองคนทำอะไรไม่เกรงใจฉันเลยนะ ฉันก็เป็นเพื่อนพวกเธอ เธอไม่คิดถึงความรู้สึกของฉันเลยหรือยังไงอะ สีสมร ยายเพื่อนชั่ว เธอน่าจะรู้ความรู้สึกของฉันสิ ดูสิรักกันจนหน้าหมันไส้ ขอบคุณมากๆเลยนะสีสมร
ฉันรักเธอนะนิก
ฉันทนดูต่อไปไม่ได้แล้วอะ ทำไมเป็นคนอย่างนี้กัน หญิงก็เร็ว ชายก็ไว อย่างนี้ฉันทำใจรับไม่ได้ นิก ฉันชอบเธอ แต่ทำไม เธอไม่เคยเห็นความรู้สึกของฉันเลยหรือยังไงเนี่ย ทำไมกัน ถ้าไม่มีสีสมรสักคน อะไรมันก็คงจะดีขึ้นกว่านี้สินะ
เฮ้ มีเงินเท่าไหร่ส่งมาให้ฉันให้หมดถ้ายังไม่อยากตาย
อะไรกันครับผมไม่มีเงินให้คุณหรอกแค่เงินจะกินข้าวผมยังไม่มีเลยนะครับ
ก็บอกแล้วไงว่ามีเงินเท่าไหร่ให้ส่งมาให้หมดเงินในขันที่แกวางอยู่ข้างหน้านั่นไงส่งมาให้ฉันเดี๋ยวนี้นะถ้ายังอยากมีชีวิตอยู่แล้วก็
อย่าทำอะไรผมเลยนะครับอย่าอย่าครับ
นี่ฉันต้องมานั่งอ่านจดหมายรัก ที่ทำ แล้วก็โดนหักอก อย่างนี้เหรอนี่
เน่นิกจะพาฉันไปไหนเหรอ
สีสมร วันนี้ผมมีเรื่องจะเซอร์ไพรส์คุณด้วยเหรอครับ
เซอร์ไพรส์อะไรเหรอนิก
ว่าแต่สีสมรไม่สบายหรือเปล่าครับทำไมเสียงถึงได้แหบอย่างนี้แต่แหบยังไงผมก็รักนะ
อาซาดูด
สีสมรเป็นอะไรมากหรือเปล่าครับ
เจ็บหัวเข่านิดหน่อยค่ะแต่ก็ ไม่ค่อยมากเท่าไหร่
สีสมร คุณดูไม่ดีเลยนะครับ ไหนผมขอดูแผลหน่อยโอ้โห มีแผลถลอกด้วย ขอให้หายไวๆนะครับ ผมเป่าให้แล้วรับรองเลยว่าตื่นมาเมื่อไหร่เนี่ยแผลต้องเน่าอย่างแน่นอนแถมมีหนอนชัยเล็กน้อยนะครับ
ฮ่านิกนายทำอะไรกับแผลของฉันน่ะ
<laughs> ผมแค่ล้อเล่นนะสีสมร คุณก็ใสซื่อบริสุทธิ์จริงๆเลยนะครับ
ฉันกลัวนะนิกอย่าล้อฉันเล่นแบบนี้สิ
ผมว่าสีสมรควรจะไปหาหมอแล้วก็รักษาเสียงนะครับเผื่ออะไรอะไรจะดีขึ้น เอางี้ละกันขึ้นหลังผมมาเลยครับ
ขอบคุณนะนิก นายเป็นผู้ชายที่ดีที่สุดเลย
ไม่เป็นไรหรอกครับ คนเป็นแฟนกันน่ะก็ต้องดูแลกันสิ
ค่ะค่ะค่ะ ขอบคุณนะนิก
สีสมรเสียงแหบผมก็พอรับได้ นี่คุณติดอ่างด้วยเหรอครับ แต่ช่างมันเถอะครับยังไงผมก็รักคุณสุดหัวใจอยู่ดี
ค่ะขอบคุณนะ
เฮ้ถ้ามีเงินก็ส่งมาให้ฉันถ้าแกยังไม่อยากตาย
อะไรกันฟะใครจะไปมีเงินให้แกล่ะดูตัวฉันสิสารรูปอย่างฉันดูเหมือนคนรวยหรือไงฟะ
มีอะไรที่มีค่าส่งมาให้หมด เร็วๆเข้า
เอ๊ะ เสียงใครโวยวายแถวนี้น่ะ นี่ใครมารบกวนเวลาเศร้าของฉันเนี่ยต้องไปดูซะหน่อยแล้ว
เร็วๆเข้า ไหนล่ะของมีค่าล่ะ นี่แกจะให้ฉันฆ่าแกก่อนใช่ไหม
ก็บอกแล้วไงฉันไม่มีตังค์ให้แกหรอก
ส่งของมีค่ามาให้หมด อย่างน้อยก็เสื้อผ้าแกก็ได้
ฮะนี่เสื้อผ้าของฉันเก่าขนาดนี้แกยังจะเอาอีกเหรอ
ส่งมาเดี๋ยวนี้
นั่นมันอะไรน่ะ คนคนนั้นกำลังโดนปล้นแย่แล้วฉันต้องมาเห็นเหตุการณ์อะไรแบบนี้น่ะเฮ้ยทำไงดีอะ ทำไงดี แย่แล้วฉันจะไปทางไหนดีเนี่ยถ้าเกิดว่าฉันเดินตอนนี้มันต้องได้ยินเสียงฉันแน่ๆเลยเฮ้ย โจรมันมีปืนด้วยอะ แล้วคนนั้น ดูเหมือนว่าจะไม่ยอมถอดเสื้อ โอ้ย แย่แน่เลยงานนี้ต้องมีนองเลือดแน่ๆเลยอะไม่ได้การละตั้งสติตั้งสติตั้งสติ ใจเย็นๆนะยังไงมันต้องผ่านไปได้เอางี้ต้องรีบโทรแจ้งตำรวจเฮ้ยโทรศัพท์หรือบ้า
บอกแล้วไงส่งของมีค่ามาให้หมด
ฉันไม่ยอมถอดเสื้อผ้าให้แกหรอกนะ
แกไม่ยอมใช่ไหมถ้าอย่างนั้น แกก็ต้องตาย
ไอ้แกไม่กล้าฆ่าฉันหรอก
<laughs> ก็บอกแล้วไงว่าให้ส่งของมีค่ามาฮะ นี่เธอเห็นทุกอย่างแล้วเนี่ย
คือว่าฉันไม่ได้เห็นอะไรเลยนะ
เธอเห็น
ฉันไม่ได้เห็น
เธอเห็น
ฉันไม่ได้เห็น
เธอเห็นฉันเห็นว่าเธอเห็น
ฉันไม่ได้เห็น
เธอเห็นใช่ไหม
ฉันไม่ได้เห็นจริงๆนะ
เธอเห็น
ฉันไม่ได้เห็น
เธอเห็น
ฉันไม่ได้เห็น
สรุปจะเห็นไหม
ฉันเห็นฉันเห็นฉันเห็น
เอ๊ะหรือว่าเธอไม่ได้เห็น
ก็บอกแล้วไงว่าฉันเห็น
ดีแล้วล่ะเอ๊ะนั่นใครน่ะ <laughs> มีคนเห็นอีก2 คนแล้วเนี่ย <laughs> อย่างนี้ก็ต้องตายพร้อมกันทั้งหมดเนี่ยแหละนะ
แย่แล้วนิกทำมาได้จังหวะพอดีเลยนะเนี่ย อะไรกันน่ะนี่มันเกิดอะไรขึ้น
นายเห็นใช่ไหม
เห็นอะไรครับ ฮะผมเห็นแล้วนี่คุณฆ่าคนเหรอเนี่ย
<laughs> นายเห็นจริงๆด้วย ถ้าอย่างนั้นแล้วฉันก็ต้องฆ่าปิดปากพวกแกให้หมด
นิกอย่าบอกว่าเห็นสิ
เอาละตายซะ ฆ่าผู้ชายนี่ก่อนละกัน
อย่านะอย่าทำอะไรนี้ของฉันนะ
นี่ สีสมรหลบแล้ว อะไรกันอะนี่มันอะไรกัน นี่คุณจ่อปืนมาทางผมทำไมครับเนี่ย
ก็นายเห็นทุกอย่างไม่ใช่เหรอ
เห็นอะไรครับ
นายเห็นว่าฉันฆ่าคนไง
อะไรกันนี่คุณฆ่าคนเหรอเนี่ยถ้าคุณฆ่าคนแบบนี้คุณต้องติดคุกนะครับ
<laughs> ก็เพราะว่านายเห็นทุกสิ่งทุกอย่างฉันก็จะต้องฆ่านายอีกคนไงเล่าตายซะ
อย่านะครับอย่าฆ่าผม
ฮ่าไม่ทันแล้วแหละฉันยิงลูกกระสุนปืนออกไปแล้ว
นิกไม่นะหลบแล้วนิก อะไรกันเนี่ย
ฮ่าได้เวลาตายสักทีเมื่อไหร่พวกแกจะตายเนี่ยและกระสุนปืนนี่ทำไมมันช้าอย่างนี้ตายกันให้หมดเนี่ยแหละ
ไม่นะอย่ายิงมานะไม่นะสีสมรถบไปก่อน นิก นิกหลบแล้ว
อะไรกันคะเนี่ยนี่มันเกิดอะไรขึ้น
ไม่นะไม่นะสีสมร ผม
อะไรคะนิก
ผมรักคุณ
ฉันรู้ค่ะตอนนี้หลบกระสุนปืนก่อนดีกว่าไหมคะนิก ขอขอบคุณภาพวาด fan art สุดน่ารักจากน้องป๊อกกี้ด้วยนะคะ น้องๆคนไหนอยากส่ง fan art ให้พี่ซีก็สามารถส่งมาได้ในลิงก์ Facebook เลย โอ้โหภาพนี้น่ารักมากๆเลยนะคะ ดูดีมีสไตล์มากๆเลย ขอบคุณน้องป๊อกกี้มากๆเลยจ้า ก๊อกก๊อกก๊อกใครชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามตรงนี้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครค่ะ แล้วเมื่อกดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ จะได้ดูคลิปเป็นคนแรกๆเลย เพื่อนๆจ๋าอย่าลืมกดติดตามตรงนี้นะ จะได้เป็นเพื่อนกันไง กดเลยกดเลย มาเป็นเพื่อนกันเถอะ เอะเอะเอะดูคลิปนี้เลยยังสนุกนะจะบอกให้อย่าลืมแชร์คลิปให้เหมียวนะ รักนะจุ๊บจุ๊บ